กับความเชื่อเราไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ เป็นเพราะความเชื่อเขากับความเชื่อเรา ไม่เข้าขาครับ
เชื่อว่าเรา
เนื่องจากอะไรนะฮะ
เชื่อว่าเราโง่ครับ
เชื่อว่าเราโง่ครับ ครับ พูดพูดได้ฮะ พูดได้ผมก็ผมก็เป็นกรณีศึกษาที่ฟังเฉยๆผมคงไม่ได้ไปต่ออะไรด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าค่านิยม ค่านิยมคือแนวทางการปฏิบัติตัวหรือความคิดของเขาถูกไหมฮะ คุณสมบัติของตัวเขา value ที่เขามีกับ value ที่เรามีไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ เขาคิดว่าคนขยันต้องได้ดีสมมุติสมมุตินะฮะ แต่เรามีความรู้สึกว่าคนขยันไม่ได้ดีก็เยอะแยะก็เห็นตัวอย่างอยู่ สมมุติสมมุตินะฮะ
เรื่องจริงครับ
งั้น อะไรนะฮะ
เรื่องจริงครับ ขยันแต่โง่มี
สมมุติฮะ ยังไงผมก็ยืนยันว่าผมเตรียมสคริปต์นี้มาฮะ <laughs> ผมไม่ได้เอาเรื่องจริงมาพูดนะฮะ เข้าใจนะฮะ ก็เป็นเรื่องจริงของหลาย ๆ ที่ ผมก็เลยเป็นเรื่องสมมุตินะครับ เป็นค่านิยมฮะ Baby Boomer นะฮะ มีค่านิยมว่าทำงานไปเถอะ แล้วจะได้ดีเองนะครับ แต่วันนี้ Gen X กับ Gen Y ไม่รู้สึกอย่างนั้นถูกไหมฮะ Gen X กับ Gen Y รู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นครับ วันนี้ Baby Boomer คือพวกเราเรากันนะครับ หลายท่านบอกอย่ามารวมตัวหนูไม่เราเป็นความเครียดอยู่ ว่าโจทย์ที่ได้รับกับสิ่งที่เจอนะฮะผลักดันน้องไปไม่ได้นะฮะเนื่องจากความเชื่อค่านิยมที่แตกต่างกัน น้องเราก็มีความเชื่อในเรื่องของงานที่ต่างกับเรา ถูกไหมครับ เราก็มีความเชื่อเรื่องงานที่ต่างกับหัวหน้าเรา ค่านิยมเราที่เราปฏิบัติตัวก็ต่างกันนะครับ ต่างกันนะฮะเราคิดว่าเราต้องกระตือรือร้น แต่เด็กบอกว่าก็สั่งมาแล้วกันทำเท่าที่มีเวลาให้ เราก็ตายแล้วถูกไหมฮะ เราก็ตายแล้ว ไม่รู้แล้วตกลงใครถูกใครผิดครับ ไม่มีใครถูกใครผิด เนื่องจากว่าความเชื่อค่านิยมที่ต่างกัน ประสบการณ์ในอดีตครับ ประสบการณ์ในอดีตคือ เราเคยทำดีและเราคิดว่าเราไม่ได้ดี เราจะทำดีต่อไหมฮะ ก็จะทำน้อยลงถูกไหมฮะ เพราะประสบการณ์ในอดีตเราถูกไหมฮะ น้องยังไม่มีประสบการณ์ในอดีต เราทำดีแล้วเราได้ดี เราทำแล้วเราเติบโต เราไปสอนน้องว่าต้องทำถึงจะได้เติบโต น้องไม่มีประสบการณ์นี้ เขาบอกว่าไม่จริง หลอกใช้ผมแน่ๆเลยพี่ นี่สมมุตินะฮะ สมมุติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นปกติในวันนี้ก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริง หน้าที่เราครับในฐานะผู้นำยอมรับเรื่องเหล่านี้ได้มากแค่ไหน การที่เราไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นเพราะสามเรื่องนี้ และรวมทั้งเรื่องที่สี่ กฎและมาตรฐานตัวเรา ที่ตั้งไว้แตกต่างกันถูกไหมฮะ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับตอนเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังคบกันอยู่นะฮะตอนม.ปลายนะฮะ เป็นคนที่แปลกประหลาดมากเลยไปกินอะไรกันนะครับ ต้องหารเท่านะฮะตอนเรียนจบแล้วก็ยังต้องหารเท่านะฮะ เศษบาทก็ต้องหารเป๊ะเลย นะครับบอกเฮ้ยทำไมว่าเศษนิดนึงออกให้ก็ไม่เอา เท่ากันนะครับสูบบุหรี่นะฮะผมไม่ได้สูบแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงสูบก็ขอ เฮ้ยขอบุหรี่หน่อยไม่เอาไม่ได้ เอ้ยแม่งเพื่อนกันได้หน่อยไม่เอาไม่ให้ นะครับแต่ไปเที่ยวบ้านเขานะครับ กินอะไรในตู้เย็นกินอะไรกินได้หมดเลยครับ ตอนที่ไปกินข้าวไม่ให้บุหรี่เรานึกว่าเขางกถูกไหมฮะ แต่ไปที่บ้าน เขา เต็มที่เลยครับขนมอะไรมากินได้หมดในตู้เย็นอะไรได้หมดเลยตกลงเขางกไม่งกฮะ งกไหมฮะ ก็คือเขามีกฎอะครับ นะฮะตอนหลังเพิ่งมารู้คือเขามีกฎของเขาอะครับว่า บุหรี่ทำไมไม่ให้เพราะเขาเตรียมมาเท่านี้ ถ้าเขาให้ไปเขาก็ไม่พอดูดอะ บอกว่าก็ซื้อใหม่ก็ได้ ก็ซื้อใหม่ไม่เหมือนที่กูเตรียมมา เอ้ยมันก็ยี่ห้อเดียวกันมันไม่เหมือนอะกูเปลี่ยนกล่องเรียบร้อยแล้ว คือก็มันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นกฎเป็น เป็นมาตรฐานของเขาถูกไหมฮะแต่บังเอิญเป็นเพื่อนมันก็ละเลยเรื่องพวกนั้นไม่ได้สนใจแต่ถ้าเกิดจริงๆไม่ใช่เพื่อนทะเลาะกันไปจริงๆก็ทะเลาะนะฮะเพื่อนก็ทะเลาะแต่ว่าเราไม่ได้หยิบมาตอบแต่กว่าจะเข้าใจกันนี่ก็ต้องโอ้โหอายุมากแล้วฮะถึงจะเข้าใจ ตอนก่อนหน้านั้นก็ไม่เข้าใจเพราะวัยรุ่นด้วยกันอะไรวะแม่งงกจริงๆแต่ผมก็แปลกใจงกแต่ว่าไปที่บ้านอะไรก็กินได้หมด ทำไมตรงนี้หารเท่าไม่เข้าใจคือเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่เอาเปรียบใครและเขาก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบเขา ถามว่าเขาผิดไหม ไม่ผิดถามว่าที่เราคิดว่าเขาไม่ทำทำไม่ถูกผิดไหมก็ไม่ผิด นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราในฐานะผู้นำปรับอะไรได้บ้างครับว่า ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องผิดทุกอย่างเป็น ความแตกต่างของสี่เรื่องนี้ซึ่งเรากับเขาไม่เหมือนกัน นะครับเรากับเขาไม่เหมือนกัน นะครับ เรากับเขาไม่เหมือนกันนะฮะ และ เราก็ไม่สนใจด้วยว่าคนอื่นเขาว่าเราว่าอย่างไร เราจะสนใจคนอื่นก็ต่อเมื่อเรื่องที่เขาว่านั้น เราจะหยิบไปพัฒนา แต่เรื่องที่เขาว่านั้นถ้าเราไม่หยิบไปพัฒนาเราจะไม่สนใจ ครับเราจะไม่สนใจเพื่อนผมก็ไม่สนใจครับเพื่อนจะว่าอย่างไรมันก็บอกว่ากูก็รู้มึงไม่เลิกคบกูหรอก ผมจากเคยดื่มเหล้าเป็นวิศวะ เลิกดื่มเหล้านะครับ ก็เพื่อนจริงๆน่าจะเคลียร์ออกจากวงการนะฮะแต่ก็ไม่เคยมีใครไล่ผมเลยนะครับ ดื่มน้ำผมก็คุยสนุกได้ มันเป็นกฎนะครับ มันเป็นกฎนะฮะ วันนี้เรายอมรับเรื่องพวกนี้ได้มากแค่ไหน ถ้าแยกเรื่องถูกหรือผิดนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงงานนะฮะ ผมพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้าง สามร้อยหกสิบองศา เรากับหัวหน้า เรากับเพื่อนร่วมงาน เรากับน้อง อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ถ้าเราใช้มาตรฐานของเรา คือความเชื่อค่านิยมประสบการณ์ของเรา กฎของเราเป็นตัววัดใช่หรือไม่ครับ